แต่มันมีแบบนี้มาแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าใจมาก ตอนที่มาคุยกับพ่อใช่ไหมที่มันเข้าใจมาก
มันมันมันรู้แหละแต่ว่า
อืม มันยังไม่ได้เข้าใจมาก
ไม่ไม่เชิงหรอกคือคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีบอก
อืม
ไม่มีแล้วก็ไม่มีมนุษย์คนไหนที่มาพูดเรื่องนี้
อืม
ขนาดนั้น
แล้วหนูตอนมาเข้าใจมากตอนที่มันได้คุยกับพ่อ ช่วงหนึ่งใช่ไหมที่มันเริ่ม
ใช่มันเหมือนมันเหมือนยืนยันว่า
สิ่งที่เธอสิ่งที่หนูมี ที่หนูเป็น
ใช่ว่ามันมันมันไม่ปกติไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
คือคือคือด้วยความที่หนูก็ไม่ได้แบบ ถ้าอย่างแบบ หนูไม่ก็ก็ไม่รู้นะเพราะว่าหนูไม่ได้แบบสนใจงานพ่ออะไรเงี้ย
อืม
ถ้าแบบคนที่มาเรียนกับพ่อ หรือแบบ
ไม่ตอนที่หนูคุยกับพ่อพ่อยังไม่มีใครมาเรียนกับพ่อนะ คือมันมีเข้ามาทาง เฟซบุ๊ก คนสองคนแค่นั้นตอนตอนนั้นอ่ะ
ไม่ใช่มันมันไม่เหมือนกันคือคือคนที่มาเรียนกับพ่อคือเขาก็จะจะมาเรียนแล้วก็มารู้ใช่ไหม
อืม
แต่หนูเหมือนรู้อยู่แล้วแต่หนูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืม อืม
หนูไม่รู้ว่าแบบ ว่ามัน
มันมันคืออะไรอธิบายยังไง
มันแตกต่างกับชาวบ้านยังไงอ่ะ
เออเออเออ
อ่าแล้วพอแบบ พอพ่อที่แบบไม่เคยรู้อ่ะ
ได้คุยกับพ่อ เออ
แล้วอยู่ๆพ่อก็มาพูดเรื่องเนี้ยมันมารู้เรื่องเนี้ย
เออ เออ
มันก็เหมือนแบบอ่ะเรามีเพื่อนนี่หว่าเรามีก็มันก็เหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ย
เออ
แต่ถ้าแบบ
มันก็เลยทำให้เราเข้าใจตรงนี้
ใช่มันทำให้เราแบบ
อืมอืม
ทำให้เราสนใจมันด้วยส่วนหนึ่งอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ทำให้เราแบบกลับไปสนใจมันเพราะว่าปกติหนูก็ไม่ได้ไปสนใจมันก็คือแบบ มันก็แค่แบบอะไรเพิ่มขึ้นมาในชีวิตอ่ะมันไม่ได้แบบสำหรับหนูมันไม่ได้แบบอะไรวิเศษ
อืม
เหมือนแบบมีพลังมีอะไร
อืม อืม
มันก็แค่เรื่องเฉยๆแค่เรารู้สึกขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบไม่ได้สนใจมันมันไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นด้วยไม่ได้ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น
อืม
เราก็ยังลำบากหาเช้ากินค่ำเรื่อย
อืมแต่ก็เราก็ยังไม่ได้เข้าใจมันอย่างละเอียดใช่ไหม
ใช่เราไม่เข้าใจมันอย่างละเอียด
เออ
แล้วเราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้อยากไปสนใจมันขนาดนั้นเพราะว่าเรามีเรื่อง
อืม แล้วมาตอนนั้นได้คุยกับพ่อที่เราคุยกันเรื่องนี้อ่ะเยอะๆหน่อยตอนที่พ่อขายหมูย่างอ่ะขายหมูย่างตอนพ่อเจ๊งจากจิ้มจุ่มอ่ะมึงก็ไปอยู่ไอ้ออมอยู่ที่หอตรงนู้นเล็กๆอ่ะที่ไอ้ถุงเงินตายน่ะ ที่เราได้คุยกันเรื่องตรงเนี้ย
หนูเริ่มสนใจ มันอีกรอบนึงก็ช่วงนั้นแต่ช่วงตอนที่หนูตอนที่หนูบวชอ่ะหนูสนใจเรื่องนั่งสมาธิก่อน
อืม อืม
อยากรู้ไง
ตอนนั้นมันเข้ามหนึ่งจะเข้ามหนึ่งสิบสาม
มสองมสอง
มสองเหรอ
ใช่บวชบวชตอน
มึงไปบวชตอนมึงจะเข้ามหนึ่งนะ มึงจำผิด
จะขึ้นมสอง
ฮะ
จะขึ้นมสอง
เหรอ
ใช่
ปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ปิดเทอมเดือนนึงปิดเทอมใหญ่
เออเออเออเทอมแรก เออ
ปิดเทอมใหญ่ พอปิดเดือนนึง
ใช่เหรอวะ ไม่ใช่
แต่แต่แต่รู้ว่า
มึงจำผิดมึงจะขึ้นมหนึ่งนี่แหละตอนนั้นมึงอยู่ปหกตอนมึงอ้วนๆอยู่ไงแล้วหลังจากนั้นมึงก็ผอมเลย
อ่าน่าจะใช่หนูก็ไม่แน่ใจ
เออ อืม ปีห้าสองอ่ะมึงบวชอ่ะ มึงขึ้นมหนึ่งอ่ะปีนั้นเพราะมันปิดเทอมใหญ่เดือนเมษาไง
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกคืออย่างแรกเลยนะอยากรู้ว่า มันเหนือธรรมชาติไหม
อืม
ไอ้ที่แบบเขาพูดกันนั่งสมาธิเห็นญาณนู่นญาณนี่นู่นนี่นั่นโอ้โห
อืม
ดูโอเวอร์จัด
อืม
เพราะว่าหนูไม่ได้อ่านแค่ของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไงหนูก็อ่านก่อนหน้านั้นอยู่ว่าแบบนั่งสมาธิอะไรเงี้ย
อืม
คือไปอยู่นู่นอ่ะหนูเป็นคนชอบอ่านหนังสือไง
อืม
แล้วหนูอ่ะ คือแบบก็ไปอ่านเพราะไม่มีอะไรทำในเขาแต่มีอะไรทำ
อืม อืม
พอไปอ่านปุ๊บเราก็เริ่มสงสัยละ ไปลองซะหน่อย พอไปพอไปนั่ง พอไปนั่งอ่ะ
อืม
แต่มันก็มีจริงๆมันก็เหมือนที่เขาเขียนส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่มันไม่
อืม เปิดให้หน่อยเถอะ
ไม่ได้วิเศษ
อืม
ไม่ได้แบบมีพลัง
ที่ว่าหนูตอนแรกหนูก็ฟุ้งที่ว่านั่งตอนนั้นนะนะที่หนูคุยกับพ่อมันเป็นยังไงตอนแรกมันฟุ้งไปหมดใช่ไหม
มันก็ไม่ใช่ว่าหนูอาจจะสมาธิที่อยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งอะ
แล้วไปนั่งตอนไหนที่มันอยู่ๆมันก็นิ่งไปเลยมันก็เฉยๆไปเลย
ไม่รู้ว่านิ่งตอนไหน
อืม
แต่มันจะมีความรู้สึกว่าแบบ มันนิ่งอะ
อืม
ความรู้สึกตอนนั้นคือไม่มีไม่มีทั้ง เราไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรเลย
อืม อืม
มันเป็นแค่ความรู้สึกนิ่งๆเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นด้วยซ้ำ
อืม อืมอืม
แต่เรามีสติอยู่
อืม
ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่หรือว่า
อืม
มันเร็วแค่ไหน
อืม
ไม่รู้ว่านานหรือเร็วด้วยซ้ำแล้วในความรู้สึกเราอ่ะมันก็นานด้วยเร็วด้วย
อืม อืม
อืม
เพราะว่าตอนที่พ่อให้หนูไปบวชที่วัดป่าเชิงเลนนั้นมันหมูก็ไกลนะเราอยู่ปากเกร็ดไอ้นนท์นะมันอยู่สามแยกไฟฉายใช่ไหม
แล้วแล้วภูเก็ตเหรอ
ก็ไอ้หนึ่งผอมมาเธอ ตอนนั้นมันอ้วนนะไปเล่นใครก็งงหมดเลย
ก็กินมื้อเดียวมั้ง
เออใครก็บอกว่าเอ้ยหนึ่งหนึ่งทำไมมันผอมลงเพราะยืดตัวได้เข้ามาหนึ่ง
ฉันมื้อเดียว
อืม อืม
แต่หนูก็
แล้วหลังจากนั้นอะไรก็เปลี่ยนไปใช่ไหม ข้างใน
มันเปลี่ยนไปตั้งแต่ความรู้สึกแรกเรา ไอความรู้สึกที่ว่าเราอ่านแล้วเราแบบ
โอ้
ใช่มันเหมือน
ตั้งแต่อ่านตอนแรกแล้วอืม
ใช่มันเหมือนเข้ามันเหมือนเข้าใจสิ่งที่ สิ่งที่พระพุทธเจ้า
ตอนจะไปนั่งสมาธิใช่ไหม
ก่อนก่อน
อืม
แต่วันเดียวกันน่าจะวันเดียวกันแต่ไม่รู้จำไม่ได้ว่าวันไหนนานมาก
อืม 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 คือเราไปเข้าใจตรงนั้น
ใช่หนูเข้าใจตรงนั้นก่อน
อืม
มันอยู่ๆมันไอความรู้สึกเราเข้าใจมันมันรู้สึกดีมาก
อืม
มันรู้สึกแบบ มันออกแล้วแบบเหมือนเรารู้อะไรสักอย่างอะ
อืม
อยู่ๆเราก็รู้อะไรสักอย่างว่าแบบอ๋อ มันความรู้สึกโล่งๆสบายขึ้นมา
อืม
แต่ก็ไม่พิเศษอะไรหรอกปกติ แต่พอเราเข้าใจตรงนั้นอ่ะ แต่มันก็มีเรื่องที่หนูสงสัยไงว่าแบบ
อืม
ว่า มันมีความวิเศษจริงไหมอะไรเงี้ยกับกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าทำพอพอหนูไปนั่งสมาธิทีเนี้ยเราก็
อืม
อ๋อเลยว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรวิเศษหรอก
อืม
อืมมันไปออกตอนนั้นแหละว่าไม่มีอะไรวิเศษ
อืม อืม
แต่ออกพระพุทธเจ้าออกแล้ว
อืม
เข้าใจแล้วว่ามันเป็นแบบเนี้ย
อืม แล้วมึงไม่เห็นบอกพ่อเลยวะ
หนูไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องวิเศษอะไรขนาดนั้น
นะ
เป็นเรื่องเฉย
เออเพราะตอนนั้นพ่อก็ยังไม่ได้พ่อก็แค่สวดมนต์ไหว้พระเฉยๆนะตอนนั้น
ๆใช่
อืม เพราะพ่อตอนนั้นปีห้าสองแล้วพ่อมาทำจริงจังตอนปีห้าแปดห้าเก้านะ
แต่หนูคิดว่า
ห้าเก้า
ถ้าหนูบอกพ่อ มันก็คงเป็นเรื่องผิด
พ่อก็ยังไม่รู้ด้วย
ไม่หนูคิดว่ามันจะเป็นเรื่องผิดปกติเพราะว่าสังคมเรามันเชื่อ
เออเพราะพ่อก็ไม่เข้าใจพ่อก็ยังไม่มีเรื่องพวกนี้
อ่าสังคมเรามันเชื่อแบบนั้น
อืมอืมอืม
หนูก็เลยไม่รู้ว่าบอกทำไม
อืม
หรือเรื่องพวกนี้หนูจะต้องไปพูดกับใครเพื่ออะไร
อืม
ในเมื่อคนเชื่อแบบนั้นแต่เราแบบเหมือนเราไม่ได้อยู่ณจุดนั้นแล้วอะ
อืม อืมอืม
มันเหมือนเราอยู่มันเหมือนคนละเลเวลอะแต่เราไม่ได้ไปดูถูกเขาหรอกนะว่าเขาแบบ
อืม อืม
ไม่ฉลาดแต่แค่เขาไม่รู้เรื่องนี้
อืม
มันกลายเป็นว่าอยู่คนละเลเวลเราก็ไม่รู้จะไปเถียงกับเขาทำไมในเมื่อ ในเมื่อเขาก็รู้แค่นั้นก็ปล่อยเขารู้แค่นั้นไป
อืม อืม
ถ้าเขาอยากรู้เดี๋ยวเขาก็ขวนขวายขึ้นมาเองอะไรเงี้ย
อืม
แต่หนูก็ไม่ได้อยากเผยแพร่
มันเป็นเรื่องของใครของมัน
ไม่อยากสอนใครขนาดนั้นด้วยไม่รู้จะสอนไปเพื่ออะไร
มันเรื่องเป็นเรื่องของใครของมันนะ
มันเป็นเรื่องของแต่ละคนนะ บางคนก็ รู้ก็ดีแต่ถ้าถามว่ารู้แล้วดีไหมก็ดีแต่ถ้าถามว่าไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้วเกิดอะไรกับชีวิตไหมก็ไม่เกิด
อืม
รู้ก็ไม่เกิดไม่ใช่ต่างกัน
มันก็ดีแหละดีกับชีวิตเพราะพอเราเข้าใจตรงนี้แล้วมันใช้การใช้ชีวิตมันเรียบง่าย
ใช่มัน ใช่มัน
ความทะเยอทะยานความอยากความ
อ่า
อ่าที่มันเคยมีในใจเรามันก็จะหดหายไปแล้วเหมือนเราแบบ
ความรู้สึกทรมานกับชีวิตอะมันลดลงจริงๆอันเนี้ย
เฉยๆอืม อืม อืม
ถ้าเทียบกับตอนเด็กตอนเด็กผมยังมีความอยากได้อยากได้นู่นอยากได้นี่พ่อไม่เห็นหรอว่าโอ้เราจนแต่หนูไม่เคยแบบ อยากได้อะไรขนาดนั้นเลยไม่เคยขอของแพงๆพ่อเลยไม่เคยอะไรเลยอ่ะ
ขอกูไม่มีเงินซื้อให้หรอกไอ้ห่ากูก็ลำบากเช่าบ้าน
ก็ใช่ไงแต่หนูก็ไม่เคยไม่เคย แต่หนูไม่เคยงอแงซื้อของไง
อืม
ใช่ไหมหนูก็ไม่เคยไปงอแงแบบว่าโอ้พ่อต้องซื้อให้นะต้องอย่างนี้อย่างนี้
ก็พ่อไม่มีเงินนะพ่อก็
ไม่ถ้าเป็นเด็กวะถ้าเป็นเด็กบางคนก็งอแงนะเด็กบางคนก็แบบจะต้องอยากได้อยากมีเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ย
ดิ้นรน พ่อก็พามันไปดูหนังไปอะไรไม่เคยให้ ให้มีปมด้อยว่ามันเลิกกัน แม่มึงก็ไม่ให้มันอยู่ปมด้อยก็พยายามที่จะให้ชีวิตที่ดีที่สุด ดิ้นรนขายของ หาเงิน ไม่ให้ได้ลำบากเหมือนเขา รีดผ้าแม่งกูต้องรีดทุกวัน ให้มึงอ่ะมึงก็ยังทำอะไรไม่เป็นเลย มึงเพิ่งมารีดผ้าตอนป
ก็เด็กเนาะ
ตอนมหนึ่งนี่แหละให้รีดให้ซักผ้าเองซักก็ไม่ค่อยสะอาด
ก็เด็กเนาะ
มหนึ่งเนี่ย
ก็
พ่อทำเป็นทุกอย่างอะต้องหาของพ่อแม่ไปซักนะ
เอาก็เพิ่งเริ่มทำมหนึ่งแล้วได้ไปเก่งทำเก่งเลย
อืม อืม เราไม่มีเหมือนคนอื่นเลยเราก็ต้องสู้ชีวิต
แต่
อืม
แต่ตอนที่หนูนั่งสมาธิอะมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะ
เอาปลามาได้เลยต้มยำกินข้าว
ว่าเป็นเรื่องสุดยอดเรื่องนึง
หรือจะไปกินก๋วยเตี๋ยววะ พ่อก็เคยนั่งได้แบบมึงอ่ะ
เออหนูว่ามันก็แบบมันก็เป็นเรื่องสุดยอดมากในชีวิตนะ
เออแต่ว่าเออมันก็เป็นเรื่องแบบเฮ้ยอะไรวะนั่งอยู่เฉยๆมันเหมือน มันไม่ใช่ๆมันไม่มีเราไม่มีเขามันเหมือนแบบมันไม่คิดไม่ปรุงอะไรอ่ะมันเฉยๆอยู่กับอะไรไม่รู้อ่ะ
เหมือนเหมือนไม่มีความจริงแล้วก็มีมีความจริงแต่ว่าไม่มีความจริงอะไรเงี้ย
เออ มันไม่มันไม่มีความปรุงแต่งอะไรตรงนั้นอ่ะเออมันเฉยๆตั้งแต่ปีห้าหกนะ
ใช่ใช่ อ่า
ที่พ่อย้ายไปอยู่ตอนอาเก๋ให้ไปโรงพยาบาลนะ
หนูก็เลยแต่หนูก็เลย
ตอนนั้นมึงขึ้นมสี่
แต่หนูเพิ่งมาเข้าใจเริ่มตอนโตนะว่าอ๋อบางคนที่เขาแบบยึดติดกับการนั่งมากๆความรู้สึกนี้
อืม
ใช่ไหม
อืม
ความรู้สึกที่มันแบบสบายมาก
มันมีความสุขแล้วมันก็ติดเป็นตัณหาคือมันอยากได้อยากจะเป็นแบบนั้น
ๆอยากอยากเข้าถึงมันนะ
เออ
แต่สำหรับหนูก็รู้แล้วก็จบแล้ว
มันไม่ได้ยึดติดไงมันแค่พังผ่านไง
ขี้เกียจนั่งเลย
อืม
<laughs> ไม่รู้ไปนั่งทำไมเสียเวลาขนาดนั้น
เพราะทุกวันนี้ใจมันก็สงบอยู่แล้ว พ่อก็สงบนะข้างในพ่อเหมือนมันแยกจากสิ่งที่พ่อพูดอ่ะพ่อพูดพ่อก็พูดไปแต่ใจพ่อมันสงบ
ทุกวันนี้ถ้าจะนั่งสมาธิ
มันเฉยๆไม่ยึด
แต่ก็นั่งได้นะหนูก็ยังนั่งได้อยู่นะ
นั่งไม่ได้นอนอย่างเดียว
พ่อก็นั่งได้
นอนนอนทำ
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ถึงแบบเดิมแล้วแต่เพราะขี้เกียจ
เออ เออแต่มันก็สงบของมันอ่ะคือนั่งได้
ขี้เกียจ แต่มันมีความอ่ะใช่มันมีความนิ่งแบบ
เออ เออ
รู้สึกนิ่งอ่ะ
เออ
แล้วก็นั่งนิ่งๆแบบนั้นอ่ะ ไม่ไม่ใช่แบบว่า
จะนอนก็ได้พ่อบางทีก็นอนทำ
ไม่ใช่แบบว่าต้องพยายามนั่งนะแบบเป็นสิบนาทีถึงจะ
ถ้านอนทำคือหลับ
นั่งปุ๊บได้เลย
อืมใช่
มันเหมือนแบบ เป็นเรื่องปกติของของตัวเองไปแล้วอ่ะมันไม่ได้แบบเรามีสมาธิอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ อยาก เออใช่ใช่อยากจะนั่งก็นั่งได้เลย
ก็แปลกดีเหมือนกัน
อืม
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นอ่ะหนูเคยพยายามนั่งนะ ตอนตอนบวชอ่ะ
เออ
มันก็พยายามนั่ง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 แต่ว่าเราไม่ได้แบบนั่งตามที่เขาบอกไงเราไม่ได้แบบอยากรู้จริงๆพอเราอยากรู้จริงๆเราก็พยายาม พยายามนั่ง แล้วก็นึก นึกตามที่อ่านนะแบบปล่อยโล่งๆอะไรเงี้ย
อืม
ค่อยๆเข้าไปตอนไหนไม่รู้แต่รู้สึกว่าแบบ
อันนั้นมันแค่เข้าไปในสมาธิไงแต่แต่ไอตอนนี้มันไม่เป็นแบบนั้นนะ
ไม่ไม่เป็น
เออคือนั่งก็สงบเลย
สงบ
คือเออคือไม่ได้เป็นแบบเมื่อก่อนตอนที่เรานั่งแต่เราก็จะรู้ตัวหมดอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบ
นิ่งๆใช่
อันเดียวอ่ะเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่ตอนนั้นมันนั่งแล้วฟุบ
เออ แต่ตอนนี้มันจะไม่เป็นอันเดียวมันจะรู้รู้ตัวหมดแล้วแต่มันเหมือนสงบเลยอ
อืมแต่เป็นความรู้สึกที่ดี
ืม อืม
แบบดีมากอ่ะ คือถ้าเกิดใครหนูว่ามันต้องมีคนเข้าใจว่าแบบเนี้ยมันคือเรื่องวิเศษแน่เลย
อืม
คนที่ไปนั่งสมาธิแล้วแบบ ก็คงบางคนก็อาจจะโม้เลยแหละว่าแบบโอ้เนี่ยมันทำอย่างนี้ได้เลยนะเราหยุดไปจิตเราไปนี่ มันก็เป็นเรื่องของจิตอะ มัน <laughs> เป็นเรื่องของสมาธิมากกว่า ไม่อย่างเงี้ยจริงๆใช่หนูว่าไม่เกี่ยวคนละเรื่องกันเลยนะ
ตรงตรงตรงนี้มันไม่เกี่ยวนะ อืม
เพราะหนูอ๋อก่อนด้วยซ้ำหนูเข้าใจพระพุทธเจ้าก่อนแล้วก็ค่อยมานั่งเพราะอยากพิสูจน์ว่าที่เขาพูดนะมันจริงไหมเพราะหนูว่าเพราะหนูว่าเป็นคนชอบชอบรู้ไง
อืม อืม
ชอบอ่านชอบอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ขี้สงสัยอะไรเงี้ย หนูถึงมาว่าชอบอ่านนู่นนั่นนี่ ไปเรื่อยทำไปเรื่อย
อุ้ย
ดีแล้วลูก
แบบนี้มา
อืม
เดี๋ยวเรา
ไม่อ่านสิ
จะกินอะไรกัน พ่อจะต้มปลากระพงโอเค
กินข้าวมันไก่
ค่อยต้มพรุ่งนี้